สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแหลตลอด by fon กับฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ฝนจะมารีวิวนะคะ ของ Biore UV นะคะ Aqua Light นะคะ เป็นตัวกันแดดนะคะของ Biore นะคะ SPF 50 นะคะ PA บวกบวกบวก4บวกอะไม่รู้ดีแค่ไหน แต่ว่าใช้แล้วนะคะ คือ ที่เราได้ใช้มาทั้งหมดนะคะ ก็นานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะมีขนาด 33 กรัมนะคะ ก็ถามว่าเยอะไหม ก็เยอะอยู่นะ 33 กรัม คือฝนใช้ได้นานมากอะ่ะ เป็นตัวครีมกันแดดที่ใช้ได้นานมาก แล้วทาแค่เช้าอย่างเดียวด้วย ก็ ใช้ตั้งแต่เดือนตุลานะคะ 10 11 12 1 2 3 4 ก็มาหมดประมาณ กลางเมษายนนี้นะคะ ก็ประมาณ 6 เดือนครึ่งได้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อว่าเนื้อเป็นแบบไหนนะคะ คือมันเหลืออยู่นิดนึงอะเนาะอะไรเงี้ย อ่ะนะคะเปิดออกมานะ มันจะเป็นเนื้อสีขาวนะ ทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างซึมซับเร็วนะ ค่อนข้างซึมซับเร็วนะคะ ข้อเสียของตัวนี้นะบอกเลย ข้อเสียของตัวนี้นะคะ คือ หอมด้วยนะ มีกลิ่นน้ำหอมด้วยนะคะ เขาน่าจะใส่น้ำหอมให้ไป ค่อนข้างหอมนะคะ ดีเลย คือเราเป็นคนชอบน้ำหอมนะ แต่ถ้าคนไม่ชอบก็จะมีความรู้สึกไม่ชอบนะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นน้ำหอมเขาใส่น้ำหอมลงไปด้วย แต่ไม่ได้ใส่เยอะนะ ใส่อ่อนๆนะคะ ก็ ทากันแดดอะ ดีเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ สีผิวต่างกันเลย เห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ พอทากันแดดแล้วเห็นปะ แล้วทากันแดดตอนเช้าทุกวันแทบไม่ได้ทาครีมตัวอื่นเลยนะคะ คือแบบเนี่ยแค่นี้ความแตกต่างจากตรงนี้กับตรงนี้เห็นปะ มันชัดนะอะไม่งั้นก็ดูมือเนี่ยเห็นปะนะคะ ความแตกต่างมันชัดนะ ความขาวอะคือมันชัดนะคะ คือครีมกันแดดมันช่วยแบบในเรื่องของกันแดดพวก UV แล้วเนี่ยนะคะ ตัวนี้คือมันดีคือแบบมันทำให้รู้สึกแบบว่าผิวของเราอะ มันมีความผ่องขึ้นอะนะ แล้วมันมีความชุ่มชื่นนะที่ทาเนี่ย แล้วก็แห้งเร็วด้วยนะ มีกลิ่นหอมนิดๆนะคะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบน้ำหอมไม่แนะนำนะคะ ตัวนี้ Biore ตัวนี้ นะคะ แต่มันมีข้อเสียนิดนึงนะคะ นอกจากเรื่องของความกลิ่นน้ำหอมแล้วนะคะ ก็คือ มันจะเป็นขุยค่ะทุกคน นะ เห็นไหมอ่ะ บางคนอาจจะไม่เห็นแต่มันมีขุยนะ มันจะเป็นขุยๆนิดนึงนะคะ มันจะเป็นขุยเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ต้องอยู่ใกล้ๆซูมมาก เนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดู นิดน่ะมันคือขุยไม่เยอะหรอก แทบแบบเนี่ยมองด้วยตาเปล่าแทบจะไม่เห็นนะ แต่มันมีจริงๆค่ะ เดี๋ยวนะ จะพยายามทำยังไงให้เห็นดี อ๋อ เห็นไหมอ่ะ เนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ยค่ะ นี่นิดเดียว มันจะมีขุยเป็นขุยแบบสีขาวๆนะคะ นิดนึง พอมันดูในนี้มันไม่ค่อยเห็น <coughs> แต่มันมีจริงๆค่ะ มันเป็นขุยขาวๆนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าเยอะไหมเป็นอุปสรรคไหมในการทาของฝนนะคะ คือฝนไม่เป็นอุปสรรค แต่ถ้าเป็นคนอื่นอะฝนไม่รู้ว่าแบบมันจะเป็นอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ลองเอาไปคิดดูนะคะ ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่เนาะ ก็ถ้าใครอยากใช้นะคะ ถ้าเป็นฝนเนี่ยถามว่าฝนอยากซื้อต่อไหมฝนอยากซื้อต่อนะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ผิวหน้าดีขึ้น ความชุ่มฉ่ำมากขึ้นนะคะ ของผิวหน้านะ แล้วก็ มีกลิ่นน้ำหอมค่อนข้างหอมและอีกอย่างหนึ่งคือค่อนข้างใช้ได้นานที่ฝนแบบว่าอยากจะซื้อต่อนะคะ เพราะว่าใช้ได้ตั้ง6เดือนกว่าเนี่ย แล้วแบบราคาแบบไม่แพงไม่แรงเลยนะคะ สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ ตัวนี้นะคะ เซเว่นนะคะ แต่ก็เป็นบางสาขาเนาะ บางสาขาก็ไม่มีนะคะ ซื้อมาในราคาน่าจะ200กว่าบาทมั้ง จำไม่ได้อะ ไม่แพงหรอกนะคะ ก็ถือว่า save เนาะ นะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะ save ได้ก็ดีเนาะ เราหาซื้ออะไรที่ไม่ต้องแพงมากนะคะ แต่สามารถแบบว่า ให้แบบ คุณภาพที่โอเคระดับหนึ่งเราก็ถือว่าดีละนะคะเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็แตกต่างเธอเนี่ย ความขาวแค่นี้ก็แตกต่างแล้วว่า นะจ๊ะ สำหรับใครที่อยาก save เงินนะคะ แต่ก็อยากจะแบบดูแลผิวหน้านะคะบำรุงผิวหน้าเนาะ ก็นี่เลยค่ะ ครีมกันแดดตัวนี้นะคะ แนะนำนะคะ Biore นะคะ UV นะคะ Aqua Light นะคะ ตัวนี้นะคะ แนะนำให้ไปซื้อนะคะ ที่เซเว่นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าสาขาไหนมีหรือไม่มีบ้างนะคะ จะต้องลองไปหาดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ กับรีวิวดีๆแบบนี้นะคะ กับแหลตลอด by FON เรามาพบกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้า ครั้งนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ